มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแส
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
งสำแดงให้เห็นเป็นคำถามการแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
บัณฑิตกล่าวขาน ว่าเป็นสิ่งด
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว
จากเจ้าชายสุขหล่นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
ทิ้งอบายแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกข
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
กิริยา แข็งกายจนหิวโหยร้องรอสุดสมเวทนา
ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ
แล้วจึงได้รู้ว่า
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข
ไม่ใช่หนทางสว่างงา
ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
ม
ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง
รัก
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
พ้น พบ การเวียนจน
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
ของจักรวาลหน
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
ทางที่จะไหว้พระ วัฏสงสารอันตก
นะทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
ลง ใจที่ดินนั้นถ้าปล่อยให้มันน้ำย้อนลง
ี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
ละเลยและลืมหลง
ธรรมกาโมภวังโหติ
จะคงสำเนียงเป็นกิ่งไม้
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
และสาย
ธรรมเทศสีปราภโว
บาก
ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม
ใจ
ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เช้าวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาอากาศเย็นสบาย สุขภาพจิตดีถ้าอากาศเย็นสบาย สุขภาพกายก็แข็งแรง ใครตื่นแต่เช้านี่ได้งานได้การเยอะเลยทีเดียว อย่างแม่ค้าแม่ขายนะผู้ที่ไปตลาด ไปแต่เช้าๆนี่ก็จะได้ของดีมีคุณภาพ ราคาไม่แพงด้วย ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมตื่นแต่เช้าสวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติธรรมขัดเกลาจิตใจทุกวันทุกวัน ใจก็สะอาดหมดจดบริสุทธิ์นะ เพราะว่าวันเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็วท่านทั้งหลาย วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะ วันที่สิบห้าแล้ว ที่สิบห้ากุมภาพันธ์ ผ่านเข้ามาแล้ว ครึ่งเดือนเข้ามาแล้วแป๊บเดียวนะ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ก็เดือนครึ่งแล้ว วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว พระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านจึงสอนให้เรา เห็นความสำคัญของกาลเวลาอยู่ตลอดตักเตือนเรื่องเรื่องกาลเวลานี่ พระองค์ก็จะสอนว่า วันเวลาผ่านไปผ่านไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่นะ ตักเตือนเราอยู่ตลอด ให้เราเห็นความสำคัญของกาลเวลาเพราะเวลามันผ่านไปผ่านไปนี่ มันไม่ได้ผ่านไปเปล่า มันเอาอะไรมาให้เราเราเอาความแก่มาให้เราด้วยความแก่ความเจ็บความตายเนี่ย ความแก่นี่แหละสำคัญ เวลาผ่านไปเท่าไหร่ก็แก่ไปเท่านั้นแหละ นะ ผ่านไปยี่สิบปีแล้วก็แก่ยี่สิบปีผ่านไปสามสิบปีแล้วก็แก่สามสิบปี มันผ่านไปเรื่อยๆนะมันรวดเร็วมาก วันเวลาเนี่ยผ่านไปอย่างรวดเร็วอย่าชักช้าอืดอาดยืดยาด นะ เหมือนกับคำที่ท่านกล่าวไว้ว่าเวลาและวารีมิเคยที่จะคอยใคร รถเมล์และเรือไฟมันก็ไปตามเวลา โอ้เอและอืดอาดมักจะพลาดปรารถนา ชวดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไป นะ เราเกิดมาเพื่อทำหน้าที่ นะบางคนยังคิดไม่ออกว่าเออเกิดมาฉันเกิดมาเพื่ออะไรกันนี่ เกิดมาเพื่อทำหน้าที่มีหน้าที่กันทุกคนเลย ให้เราภาคภูมิใจ ในการทำหน้าที่ของเรา นะหน้าที่ทาง หน้าที่ภายนอกหน้าที่ภายใน หน้าที่ทำให้เรามีการงานทำ ถ้าเรามีหน้าที่ก็แสดงว่าเรามีงานทำ นะหน้าที่ภายนอกหน้าที่ภายในงานภายนอกงานภายใน หน้าที่ ภายในงานภายในก็คือการพัฒนาจิตใจอบรมจิตใจของเราอยู่ตลอดนี่แหละ หน้าที่ภายนอกงานภายนอกก็คืองานต่างๆที่เรารับผิดชอบอยู่ นะ เราเป็นข้าราชการมีหน้าที่เป็นข้าราชการก็ทำราชการไป เป็นครูนะเป็นตำรวจเป็นทหาร เป็นผู้ใหญ่บ้าน อบต.เป็นกำนันเป็นนายกรัฐมนตรี ก็มีหน้าที่มีบทบาททำไป ด้วยความรับผิดชอบ นะ เป็นคนทั่วๆไปเป็นพ่อค้า เป็นข้อค้าเป็นนักธุรกิจ แม้กระทั่งเป็นพระนี่ก็ทำหน้าที่ไป นะแต่ละคนต่างมีหน้าที่ เหมือนกับคำที่ท่านกล่าวไว้ว่าพ่อค้า มีหน้าที่ในการ นะ ในการทำอะไรในการทำมาหากิน นะ ทุกคนมีหน้าที่ ศิลปินก็มีหน้าที่สร้างสรรค์ศิลปะอย่างพระอย่างหลวงตาเนี่ยก็มีหน้าที่ในการ ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม เผยแผ่ธรรมให้คน ได้ซึมซาบหลักธรรมเอาหลักธรรมนั้นไปประพฤติปฏิบัติ พัฒนาจิตใจให้เป็นคนที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น จากคนก็เป็นมนุษย์จากมนุษย์ก็เป็นเทวดาจาก เทวดาก็เป็นพระอริยบุคคลที่สูงขึ้นไปอีก ถ้าเราทำหน้าที่ทำงานด้วยความเต็มใจแล้วก็มีความสุข เมื่อทำด้วยความเต็มใจแม้จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆมาเราก็จะพยายามแก้ปัญหาเหล่านั้นให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เรียกว่ามีความเพียร มีความเพียร แข็งอกแข็งใจที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนั้น และก็จะมีความตั้งใจ เอาใจฝักใฝ่ในการทำงานนั้นให้สำเร็จ มีความเข้าใจตรวจสอบ งานการนั้นอยู่ตลอดเวลา ว่างานนั้นเป็นอย่างไรผิดพลาดขนาดไหน มันก็จะเกิดกระบวนการอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่พอใจไม่ชอบใจในการทำงาน เราก็จะมีความทุกข์ มันจะมีประโยชน์อะไรในการทำงานด้วยความทุกข์ ทำงานด้วยความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นทุกข์กายทุกข์ใจโดยเฉพาะทุกข์ใจนี่ มันทำให้งานนั้นผิดพลาดทำให้งานนั้นไม่ประสบผลสำเร็จ เมื่อมีความทุกข์ขึ้นเราก็หาสาเหตุว่ามันทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะไม่อยากทำงานนะ การ มีความทุกข์เพราะไม่อยากทำงานมันเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง เพราะไม่มีใครนะที่เกิดมาแล้วจะอยู่เฉยๆนะ การที่เราอยู่เฉยๆนี่มันทำให้ชีวิตเราไม่เกิดประโยชน์ ไม่มีอะไรที่มันอยู่เฉยๆมันก็ต้องทำงานของมันอยู่ตลอด สัตว์สาวาสิ่งมันก็ต้องทำงาน ให้เราคิดอย่างนี้แม้แต่อวัยวะในร่างกายของเรามันก็ทำงานเหมือนกัน มือก็ทำงานสมองก็ทำงานตาก็ทำงานหูก็ทำงาน ใจก็ทำงานมันทำงานทุกส่วนอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรา ถ้าเราไม่อยากทำงานเราก็เป็นทุกข์ เป็นทุกข์แล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นต้องหางานทำ หางานทำอยู่เรื่อยๆ ถ้า เราไม่มีงานทำแล้วนี่มันจะทำลายตัวเอง มันจะทำลายสิ่งโน้นสิ่งนี้ทำลายตัวเองคือทำลายตัวของมันเองนั่นแหละ นะ เหมือนกับมีเรื่องที่ท่านเล่าขานมาเป็นนิทานที่ท่านกล่าวไว้ว่า มีเจ้าชายท่านหนึ่ง เจ้าชายคนนี้ พระบิดาก็ส่งไปศึกษาศิลปวิทยาที่ สำนักตักกศิลา ศึกษาสำเร็จแล้ว อาจารย์ก็บอกว่าเจ้าศึกษาสำเร็จแล้วให้เจ้ากลับบ้านนะ ให้เจ้ากลับบ้าน นะเพื่อที่จะไป หาเสด็จพ่อหาพระบิดาจะได้ใช้วิชานี้ปกครองบ้านเมืองต่อไป อาจารย์ก็ไม่มีอะไรที่จะให้เธอเอาเอาผอบนี้ไปนะห้ามเปิดระหว่างทางถ้าเปิดระหว่างทางแล้ว มันจะเกิดอันตรายกับเจ้าให้ไปถึงบ้านถึงเมืองก่อนค่อยเปิด เจ้าชายหนุ่มก็ รับเอาผอบใส่ในย่ามไว้เดินทางรอนแรมไป ค่ำไหนนอนนั่นไปเรื่อยๆ พอถึงระหว่างทางนี่ก็นั่งพักอยู่ก็ เกิดความสงสัยว่าเอออาจารย์ให้ผอบอะไรเรามา ก็เอาผอบออกมาดูเอออาจารย์สั่งว่าห้ามเปิดระหว่างทางมันจะอันตราย เอ้ยคิดไปคิดมาอันตรายจะเป็นไรไปเราก็เรียนวิชา อาคมมาเรียบร้อยแล้ว เราก็คงจะสามารถเอาตัวรอดปลอดภัยมาได้ ก็เปิดผอบออกมีควันพวยพุ่งขึ้น ควันจางลงก็กลาย มียักษ์ตัวหนึ่งตัวใหญ่ขึ้นมา เจ้านายนะหางานข้าอยากทำงานเจ้านาย หางานให้ข้าทำข้าทำได้ทุกอย่าง ถ้าเจ้านายไม่มีงานให้ข้าทำข้าจะกินเจ้านายว่างั้น เจ้าชายก็ตกใจ เจ้าชายก็บอกว่าอ้าว งั้นสร้างบ้านสร้างเมืองให้ข้านะ สร้างบ้านสร้างเมืองให้ข้าเอาสร้างตรงนี้แหละ ยักษ์มันก็สร้างนะสร้างตึกรามบ้านช่องสร้างปราสาทราชวัง มันมี มนต์วิเศษเนี่ยมันก็สร้างเอาสร้างเอาแป๊บเดียวบ้านเมืองเต็มเลย พร้อมทั้งมีชาวบ้านชาวเมืองด้วย ก็กลับมาหาเจ้าชายอีก นะเจ้าชาย แล้วก็มาของานจากเจ้าชาย เจ้านายนะ ข้าอยากทำงาน ถ้าเจ้านายไม่มีงานให้ข้าทำข้าจะกินเจ้านาย เจ้าชายไม่รู้จะทำยังไงก็เอาข้าอยากได้ทรัพย์สินเงินทองหาเงินหาทรัพย์สินเงินทองให้ข้าให้มากๆเอาให้เยอะๆเลยนะ ยักษ์มันก็หาเงินหาทองหาสมบัติให้เจ้าชาย นะเสกเงินเสกทองเสกเพชรเสกพลอยแก้วแหวนอะไรต่างๆเยอะแยะเลย แป๊บเดียวมันก็กลับมาหาเจ้านายข้าทำเสร็จแล้ว มีงานให้ข้าทำอีกไหมถ้าไม่มี ข้าจะฆ่าเจ้านาย เจ้านายไม่รู้จะทำยังไงก็เลยบอกว่าเอาเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เงินทองก็มีแล้ว เอางั้นเจ้าจงสร้างสาธารณูปโภคต่างๆเอาสร้างน้ำสร้างไฟฟ้าสร้างประปา อะไรต่างๆให้ข้าให้หมดนะ แล้วก็คิดไปด้วยว่าเออจะทำยังไงจะทำยังไงจะทำยังไง นะจะทำยังไงก็ ทำคิดไปด้วยแล้วก็เดินทางกลับไปหาอาจารย์ด้วย กลับไปหาอาจารย์ว่าจะทำยังไงเพราะว่า หลงผิดไปแล้วไม่เชื่อฟังคำสั่งของอาจารย์ที่เปิดผอบระหว่างทาง ก็เลยนึกถึงอาจารย์ นึกถึงอาจารย์อาจารย์ช่วยด้วยช่วยด้วยอาจารย์ช่วยด้วยนี่ อาจารย์นั่งสมาธิอยู่ รู้ว่าศิษย์กำลัง ระลึกถึงให้มาช่วย ก็เหาะแวบมาทันทีเลยนะมาหาลูกศิษย์ ก็บอกลูกศิษย์ว่าเนี่ย ให้เจ้าหางานให้มันทำนะถอนขนหน้าแข้งของเจ้ามาหนึ่งเส้นแล้วก็เอางานนี้ให้เอาให้เจ้ายักษ์นี้ ให้มันรีด รีดให้มันขนเนี่ยให้มันตรงๆนะห้ามใช้ วิชาอะไรต่างๆมาบังคับห้ามใช้เวทมนต์อะไรต่างๆมาบังคับให้มันตรง ให้ใช้กำลังของตัวเองนะบอกเจ้ายักษ์ ให้บอกเจ้ายักษ์อย่างนั้นนะอาจารย์ก็กลับไปที่อาสมของตัวเอง พอเจ้ายักษ์มันกลับมาเจ้านายข้าอยากจะทำงาน ให้หางานให้ข้าทำถ้าไม่มีงานทำข้าจะฆ่าเจ้านาย เจ้าชายก็เอาขนหน้าแข้ง ให้เจ้ายักษ์นั้น มัน ทำงานก็บอกมันทำงานบอกว่าให้เจ้ารีดให้มันตรงๆห้ามเจ้าใช้ ห้ามเจ้าห้ามเจ้าใช้วิชาอะไรต่างๆมาบังคับนะ เจ้าต้องทำให้มันตรงด้วยกำลังด้วยเรี่ยวแรงของเจ้าเองด้วยความเพียรของเจ้าเอง ให้รีดให้มันตรงนะ เจ้ายักษ์ก็นั่งรีดขนรีดขนหน้าแข้งของเจ้าชายเจ้าชายก็สบายใจแล้วทีนี้ นะพอมีงานอะไรต่างๆก็เอาขนนั้นกลับคืนมาแล้วก็ให้เจ้ายักษ์ไปทำเพราะว่าขนยิ่งรีดเท่าไหร่มันก็ยิ่ง งอยิ่งหงิกเข้าไปนะ เจ้ายักษ์มันก็เรียกว่า ทำงานได้ทำงานอยู่กับเจ้าชายมาโดยตลอด นะยักษ์นั้นคืออะไร ยักษ์นั้นก็คือใจของเรานี่เอง ใจเราถ้ามัน ถ้ามัน วุ่นวายถ้ามันวุ่นวายมันก็คิด ซัดสายไปโน่นไปนี่นะเราต้องหางานให้มันทำหาหลักให้มันอยู่ หาหลักให้มัน ได้พึ่งพิงหาที่พึ่งให้มันได้อยู่อาศัย นะครูบาอาจารย์มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขเป็นประธาน ท่านจึงสอนให้เราพัฒนาจิตใจ ให้เจริญอานาปานสติ เอาใจของเรานี่ไปผูกไว้ที่เชือกคือลมคือไปผูกไว้ที่หลักคือลมหายใจเข้าหายใจออก ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เป็นเหมือนกับหลักเอาใจเราไปผูกเอาอะไรเป็นเชือกเอาสติผูกเชือกไว้ ผูกผูกใจไว้ เอาสติเป็นเชือกนี่ผูกใจไว้ ที่หลักคือลมหายใจเข้าหายใจออก เมื่อใจมันถูกยึดไว้กับหลักมันก็อยู่กับหลักตลอดนะมันไม่ไปทำร้ายใครมันไม่ไปคิดฟุ้งซ่าน ไม่ไปคิดปรุงแต่งอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นแล้ว เราจะต้องทำงานงานคือหน้าที่ หน้าที่ก็คือการงานที่เราจะต้องกระทำทั้งภายในและภายนอก งานภายนอก มันทำแล้ว มันทำแล้วเราก็ต้องทำอีกนะ งานภายนอกมันเสร็จไม่เป็นไม่เหมือนงานภายใน งานภายนอกทำเท่าไหร่มันก็เสร็จชั่วครั้งชั่วคราว อย่างหลวงตากวาดลานวัดกวาดแล้วนะเนี่ยที่จะมา พูดธรรมะให้สาธุชนทั้งหลายฟังกวาดเรียบร้อยแล้ว แต่ออกไปใบไม้มันหล่นก็ต้องกวาดอีกนะก็ต้องกวาดอีกเดี๋ยวสักครู่ก็ต้องไปโปรดญาติโปรดโยมไปบิณฑบาตก็เป็นงานเป็นหน้าที่เหมือนกัน วันต่อไปก็ต้องทำอย่างนั้นวนไปเวียนไป เราทำด้วยใจรัก ทำด้วยความรับผิดชอบงานมันก็มีคุณภาพ งานแม้จะมีปัญหาอะไรต่างๆเราก็พยายามปรับปรุงแก้ไขไป เพราะฉะนั้นให้เราระลึกว่างานคือหน้าที่ของเราหน้าที่ทำให้เกิดมีงานมีการทำต่างๆงานประจำเราก็มีงานชั่วคราวก็มีนะ แต่ว่าให้เข้าใจว่า งานนี่คือชีวิตของเราเราจะต้องทำงานอยู่ตลอดชีวิตเราถึงจะมีคุณค่ามีราคา ให้คิดว่างานนั้นคือหน้าที่เพราะจริงๆมันก็คือหน้าที่นั่นแหละ ที่เราจะต้องทำและไม่มีใครที่ไม่มีงานทำในโลกนี้ มีงานทำด้วยกันทั้งนั้น ต่างแต่ว่าจะรู้หรือเปล่าว่าตัวเองมีงานทำ นะเพราะฉะนั้นต้องทำงาน งานบางทีเราคิดว่าเออ การทำงานมันก็ต้องได้สิ่งตอบแทนแน่นอนที่สุดมันต้องได้สิ่งตอบแทนได้ผลประโยชน์เกิดขึ้นมาลองคิดดูสิเราทำอะไรที่มันไม่เกิดผลประโยชน์อะไรบ้างขึ้นมามันเกิดผลประโยชน์ด้วยกันทั้งสิ้นเลย อย่างหลวงตากวาดลานวัดประโยชน์มันก็เกิดขึ้นลานวัดก็สะอาดสะอ้าน หลวงตาก็มีกำลังสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงได้ออกกำลังกายทุกเช้าทุกวันเนี่ย เพราะฉะนั้นให้ท่านทั้งหลาย มีความรักในหน้าที่ของตนเอง มีความรักมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง ให้คิดอยู่ตลอดว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำ เมื่อเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำเราก็ทำไปอย่าปล่อยวันเวลาให้เปล่าประโยชน์ เมื่อเราทำหน้าที่ให้เสร็จสมบูรณ์แล้ว เราก็จะมีความสุขนะว่าเราได้ทำเสร็จแล้ว เราทำเสร็จแล้วแต่ถ้าอะไรทำยังไม่เสร็จ เราก็จะรู้สึกว่ามันค้างค้างอยู่ มันค้างค้างอยู่ในจิตในใจเรา ใจเราก็จะ หมกมุ่นวุ่นวาย คล้ายๆกับว่ามันติดค้างเหมือนคนติดหนี้ติดสินอะไรสักอย่างนี่ อ่าติดหนี้ติดสินใครก็คิดกังวลใจทุกข์ใจอยู่ว่าเรายังไม่ได้ใช้หนี้ใช้สิน หรือว่ากินข้าวยังไม่เสร็จนะ มีคนมาเรียกเราไปเราก็จะรู้สึกว่าเออกินข้าวยังไม่อิ่มกินข้าวยังไม่อิ่ม การทำงานก็เช่นเดียวกันทำให้มันเสร็จไปเป็นอย่างๆทำให้เสร็จไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันไป เราก็จะมีความสุขในการทำงาน ให้รู้สึกว่าเราได้ทำหน้าที่ นะเมื่อทำหน้าที่แล้วก็จะทำให้เรามีคุณมีค่าต่อไปเพราะฉะนั้น ในแต่ละวันให้ทำหน้าที่ให้ถูกต้อง ทำหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ ทำหน้าที่ด้วยความเต็มใจด้วยความพอใจด้วยความเพียรด้วยความตั้งจิตตั้งใจด้วยความเข้าใจงานของเราก็จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกประการผลประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นผลประโยชน์ที่ว่าก็คือความสุขความสบายใจความเบิกบานใจก็จะมีกับเราตลอดไปขอให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งความคิดเห็นให้ถูกต้องในการทำหน้าที่ทุกวันทุกวันเช่นนี้ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนธรรมะสวัสดีเจริญพร